วันนี้นะครับจะพามากินนะครับป๋าเยาลูกชิ้นทอดนะครับก็บอกว่าอร่อยต้องลองนะครับราคา5บาท10บาทนะครับมาดูกันนะครับว่า5บาท10บาทของเขาจะมีอะไรบ้างนะครับ ไล่กันมาก็มีหลากหลายรายการนะครับแต่แบบลูกชิ้นยืนกิน เปิดมานะครับก็เลือกใส่จานเลยนะครับว่าจะกินอะไรอันนี้เป็นลูกชิ้นปลานะครับ5บาทนะครับลูกชิ้นปลากรายนะครับ นี่เป็น ลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับอันนี้ก็5บาทนะครับตูมตามกันเลยทีเดียวนะครับ อิ่มแน่นอนนะครับนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกแดงนะครับอันนี้ก็5บาทนะครับได้3ลูกนะครับ อร่อยอร่อยเลยนะครับ มีอะไรอีกอันนี้เป็นบีลักกี้นะครับราคาโปรโมชั่นเลยนะครับ3ไม้20บาทนะครับ อันนี้ เป็นฮอทดอกนะครับอันนี้เต้าหู้นะครับเป็นเต้าหู้ทอดนะครับ อันนี้ก็ไม้ละ10บาทนะครับ เอ็นเนื้อนะครับลูกใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ก็10บาทนะครับ ลูกชิ้นหมูนะครับก็10บาทนะครับหน้าตาราดน้ำจิ้มแล้วก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับแวะกันมา